เออเช้ามาแม่งบุกบ้านเลยสายก็แบบ ไม่ร้อนมากก็เย็นอยู่เพราะมีต้นไม้ไง โอ้ยอยากกินข้าวจังไม่มีข้าวเลย มีแค่เนื้อสามก้อน แล้วคือจะรอดไหมเนี่ย เออไปขอชาวบ้านเขากินดีกว่า เออเนื้อตัว ก็กราบสวัสดีครับในช่องคิมเอเบอร์สิครับ อ่ะ เออ สวัสดีครับชาวบ้าน มองอะไรอ่ะ ดีครับ โอ้เราจะมาทำอะไรเหรอ ก็จะมา ขอข้าวหน่อย ไม่ได้ ว่าทำไมอะ ก็ข้าวฉันนี่นาฉันไม่ให้นายหรอก นายก็ไปหาข้าวเองนี่ โอ้ เอาเฮ้ยชาวบ้านคนได้ด้วย โอ้ ชาวบ้านไม่ให้ข้าวแฮะ เออมันจะมีราคาไหมเนาะ เออน่าจะมีราคาเปล่าวะ เอ๊ะพูดถึงราคาเอ๊ะอ้าวถึงราคาเหรอ หึ ใช่ เมื่อกี้มันมีราคา อยู่ตรงกลางอ่ะ ตรงไปข้างหน้าเลี้ยวขวาไปอ่ะนี่เลี้ยวซ้ายไปอ่ะมันจะมีราคาอยู่หรือเปล่าอ่ะ เห็นว่ามันจะเป็นราคาหรือเปล่าอ่ะลองดู อ๋อครับ เอมีราคาเลยแท้ เลี้ยวขวาเหรอ วิซอมบี้โอ้โห creeper ครับ นี่นะขวาดีกว่า อุ้ยราคาตรงข้างหน้าขวา หืมตรงนั้นอะไรอ่ะไม่สน โอ้โห creeper โอ้แม่นสุกแมงของ ลำค่า อืม อุ๊บ เออผงมันสามารถระเบิดได้ราคาอยาก ได้ข้าวจัง มีข้าวไหมนอ แม่ราคาโคตรสวย ดูเวสเกตัน เอ ไอ มันจำไม่ได้หรอก อืม ก็ก็ก็ อืมเฮ้ย เฮ้ย เองเพราะใครพังบ้านฉันวะ เออโทษครับ อุ๊ยเอา โอ้โห เออมีคนพังบ้านอีกแล้วเหรอ ฮะอีกแล้วเหรอ ฉัน จะให้นาย ฉันมีนายจะทำอะไรกับบ้านฉัน ก็ขอโทษนะครับ แล้วให้คนพูด เออ นายพองโนโบชนะ นายต้องมารับผิดชอบมาเดี๋ยวนี้เลย รับผิดชอบเหรอครับ ช่วยนายต้องไปช่วยเพื่อนฉัน ฮะ ไปช่วยเพื่อน ว่าจะมาซื้อข้าว ช่วย แต่นายต้องมารับผิดชอบโดยการไปช่วยเพื่อนฉัน ที่ไหนอะ โดยการไปตรงนั้น ตรงไหน ตรงเขียวๆนั่นอะ อ๋อ ตรงนู้น แล้วไปช่วยยังไงอะ มันจะมีโซฮอลอยู่อะ แล้วให้นายนั้นไปต่อยสภากับ เรือนจำอะเรือนจำกับสภามันต่อกัน และข้อนายกดทำได้จะให้ค่าฟรี เย่เย่ให้ค่าฟรี โอ้ให้ค่าฟรี สุดเชย ไปช่วยเพื่อนแม่ creeper หรือพอเลย creeper บักตบ คราวหน้าถ้าเจออีกนี่แม่งเลย แล้วเรือจำโอ้โห ที่ได้เรือจำเลยอ่ะ แม่ว่าก็ยังสวย creeper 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 เออ มีเกาะไม่เป็นไร เกาะโคตรอึด มา แล้วจะไปไงอ่ะ โอ้โหปลากลัว เออขอปลากลัวเราก็ แล้วจะไปไงอ่ะเออ เรือจำต้องมีทางลับดิ ไปหามาดีกว่าวะ มันเออ ไม่ เดี๋ยวเราจะรู้ได้ไงว่า บันไดอยู่ไหน เรือจำมันต้องมี บันไดไม่ใช่เหรอ เอหรือว่าพังไปเลย เออพังไปเลยแล้วกัน พังไปเลยเออ พังไปเลย <coughs> เอา อันนี้มีบันไดเหรอ เอานี่มันซ่องมานี่หว่า โอ้โห ต้องให้ไปโอ้โหอุ้ยโอ้โห ดูเลย ทาสุดง่ายง่าย ดูมัน ปุ๊บ เออ สงสัยต้องทำมันมั้ง เออ ปุ๊บ เนี่ยมันมันไปไงต่อ อึบ อึบ อือไม้ขาว เชื่อไม่ให้คุ้ม เองเนี่ย มาไกลเกิน โอ้ยเจ็บ ไปหนึ่งผู้ชม โอ้ เดินโคตรไกล แมงผู้ชมตาย ต้องใส่ต้องห้ามกรอกมั้ง โอ้โห เอ๊ะไม้ขาวเรามีนี่นะ เออ โอเค อู้ดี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  ต้อง ปุ๊บ ปุ๊บอ่า มันจะข้ามไม่ได้สิ กลัวข้ามไม่ได้นี่แหละ เอา โอ้ภาษาลืม เราจะอะไรนะ เอาหรือโอ้ แมงหมุนไปสูงเกิน โอเค ปุ๊บ จะไปไงเนี่ย โอ้เจ็บ โอ้เจ็บ สองร้อยนะ เดี๋ยวไปใช้ในไอเรื่องเลย กินยาก็ได้ใช้ไปแล้ว อ๋อเดี๋ยวฟรีๆแต่ก็ฮิวเลือดได้ไวนะของเรา เออ ไม่น่าทักเลย โอ้ กว่าจะได้โอ้ โอ้ปากกลัว ปุ๊บ อือหือกว่าจะได้ ปุ๊บเอออันนี้กล่องอะไรอ่ะ อืมจะเป็นอะไรอ่ะ ดูดิ โอ้ยอันนี้ยายา ปุ๊บเอ้าหืม เมื่อกี้เสียงอะไรเปิดวิสภาเปิดแล้วเย่ ต่อไปมันจะมีอะไรอีกข้างหน้าเนาะใส่สุกไปก่อนกลัว โอเคดาบพร้อม ขวานต้องมา โอเคแล้วไปงี้เลยปะ เจ็บหนักกว่าเดิมอีกโอ้เอามันได้หายด้วย โอ้ เป็นเซนหายมา ลองวางไว้อะมาเกะกะเกิน จะมีอะไรอยู่ข้างหน้าเนาะ อันนี้หินกรวด ไอ้สิกระดานรู้เลย บุกไปเลยนะครับ โอ้โหโอ้ยกระโดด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 โอ้โห โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาความเอาความเออเออเออ ผมมาช่วยนะครับ ค่ะคุณครับขอบคุณโคฮะ เดี๋ยว ผมช่วยครับ เออขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ แล้วจะออกไปไงอะชูโกไม่รู้กันชูโกไม่รู้กันค่ะ แล้วไม่มีที่ที่ออกมาหืมอันนี้ไฟอะไรอ่ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 เมื่อกี้ไฟอะไร มันจะออกไงคะเนี่ย เออหินกรวดเดี๋ยวเรามีไม้มา ปึ๊บปึ๊บไม่พอ เอาแล้วไง เอาแล้วไง โอเค